ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบหก ผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมได้โกรธจัดถึงขีดสุด เพราะเขาที่ตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ถึงขั้นสัมผัสได้ถึงพลังใหม่ที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนี้ โดยที่ศัตรูตัวฉกาจอย่างผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายอาทิตย์ผ่านฟ้าก็ยังทำอะไรไม่ได้ นี่มันจึงทำให้เขารู้สึกสูงส่งเป็นอย่างมาก แต่ว่าความรู้สึกนี้ได้หายไป หลังจากที่หลินเทียนได้ปรากฏตัวออกมา พร้อมทั้งตบเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนปลิวออกไป จนทิ้งรอยฝ่ามือเอาไว้บนใบหน้าของเขา จนทำให้ฟันของเขาแทบจะหลุดออกมาหมดปากอยู่แล้ว แล้วมันจะไม่ทำให้เขาโกรธได้ยังไงกัน บุ้ม พลังเทวะอันป่าเถื่อนได้ปะทุออกมา และส่งผลให้นิกายอาทิตย์ผ่านฟ้าถึงกับสั่นไหวไม่หยุดหย่อน ทั้งขุนเขากำลังส่ายไปมา นี่มัน หรือว่านี่คือพลังของผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์กัน นี่มัน หลายๆคนได้แต่แข็งค้างไปในทันที เพราะแรงกดดันที่ผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมส่งออกมานั้น มันไร้กาจจนเกินไป จนทำให้พื้นที่ภายในนิกายอาทิตย์ผ่านฟ้าถึงกับปีแตกไปทั่ว พายุอันรุนแรงได้กวาดออกไปรอบๆ และส่งผลให้เส้นผมสีดำของหลินเทียนปลิวไสวไปมา หลินเทียนระวังด้วย เจ้านิกายอาทิตย์ผ่านฟ้าได้ส่งเสียงเตือนออกมา การที่หลินเทียนตบอีกฝ่ายจนปลิวออกไปก่อนหน้านี้ทำให้เขารู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมาก แต่หลังจากที่ได้เห็นผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมปลดปล่อยแรงกดดันที่มหาศาลออกมายิ่งกว่าเดิม มันก็ทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปด้วยความกังวลเกี่ยวกับตัวของหลินเทียน บุ้ม ผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมได้ระเบิดพลังเทวะของตัวเองออกมาด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม และส่งผลให้ทั่วขุนเขาสั่นไหวไม่หยุดหย่อน ความเร็วสุดยอด ร่างกายแข็งแกร่ง แต่นั่นมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนัก ผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมได้พูดออกมา ระหว่างที่จ้องมองไปทางหลินเทียน พร้อมทั้งพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า นี่คือพลังเทวะที่ข้าได้รับมา ในเมื่อเจ้าไม่คิดจะกลับไปที่นิกายของข้าดีๆ งั้นข้าก็จะตัดแขนตัดขาของเจ้า แล้วเอาตัวของเจ้ากลับไปเอง หลังจากพูดจบแล้ว พลังเทวะของผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอม ก็ได้เข้มข้นขึ้นกว่าเก่า ก่อนจะทำให้มิติในรอบของนิกายอาทิตย์ผ่านฟ้า ถึงกับปีแตกออกเป็นเสี่ยงๆ พื้นที่ได้สั่นสะเทือนไม่หยุดหย่อน ระหว่างที่ก้อนหินน้อยใหญ่ได้แตกสลายหายไป มันเป็นพลังทำลายที่น่าหวาดหวั่นถึงขั้นสุดยอด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังทำลายระดับนี้แล้ว มันก็อดทำให้ผู้คนสั่นไหวด้วยความร้ายกาจของมันไม่ได้ ใครจะไปสามารถต่อกรได้กัน ขุนเขาของเรากำลังจะถล่ม ศิษย์ในนิกายได้ส่งเสียงออกมาด้วยความโกรธ หลินเทียนที่ยืนอยู่ด้านหน้ายังคงจ้องออกไปทางฝ่ายตรงข้ามด้วยสีหน้าที่เย็นเยือกเช่นเคย เขาได้ยกมือขวาของตัวเองขึ้น พร้อมทั้งโบกมือเพื่อส่งอักขระสีเงินออกไปรอบๆ เพราะเขาที่เป็นถึงปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่หกนั้น สามารถวางข่ายอาคมป้องกันกลางอากาศได้ จึงได้ทำให้สถานที่โดยรอบกลับมาเป็นปกติ โดยไม่เกิดการปีแตกหรือว่ามิติที่บิดเบี้ยวอีก นี่มันอะไรกัน ดูเหมือนข่ายอาคมงั้นหรือ ศิษย์พี่หลินก็เชี่ยวชาญมันเหมือนกัน เหล่าศิษย์ภายในนิกายต่างก็พากันแสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไป ผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายอาทิตย์ผ่านฟ้า และคนอื่นๆล้วนแต่พากันแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา เพราะพวกเขารู้ดีว่าการที่สามารถวางข่ายอาคมได้กลางอากาศ มันเป็นเรื่องที่มีเพียงปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่หกเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ แต่ตอนนี้หลินเทียนสามารถตวัดมือไปมา เพื่อที่จะวาดข่ายอาคมกลางอากาศได้ เพื่อทำให้สถานการณ์โดยรอบทรงตัว นี่มันทำให้พวกเขาแข็งค้างไปในทันที เขาเชี่ยวชาญข่ายอาคมด้วยงั้นหรือ แถมยังเป็นถึงปรมาจารย์ระดับที่หก นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ถูโปได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป หรือว่าศิษย์พี่จะเป็นคนถ่ายทอดให้กับเขากัน ไม่สิ เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าศิษย์พี่ไม่เคยฝึกฝนข่ายอาคมมาก่อน ข้ายืนยันได้ในจุดนี้ เจ้านิกายอาทิตย์ผ่านฟ้าได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ตกตะลึง ปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมในโลกนี้เป็นกลุ่มที่หาได้ยากมากๆ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในระดับที่หกที่มีตัวตนเหมือนดั่งผู้ยิ่งใหญ่ แต่ละคนล้วนแต่เป็นคนที่มีอายุ แต่ตอนนี้หลินเทียนอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปี แต่กลับตัดผ่านไปเป็นปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่หก นี่มันเป็นปาฏิหาริย์ชัดๆ ลุยเหล่าเชี่ยจากนิกายเจ็ดตำหนักรอบรู้ เจ้านิกายร้อยหลอมและคนอื่นๆเอง ต่างก็แสดงสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อออกมา เด็กที่มีอายุสิบเจ็ดปีกลับเป็นปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่หก ไม่คิดเลยว่ามันจะมีไพ่ตายอย่างข่ายอาคมแบบนี้ แถมยังเป็นปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่หกเสียด้วย ผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าไร้อารมณ์ออกมา และยังคงมองไปทางอีกฝ่าย ด้วยสายตาที่เย็นชาเช่นเคย ก่อนที่เขาจะก้าวเท้าออกไปด้านหน้า และหลายคนถึงกับผงะไปกับการกระทำของเขา แม้ว่าต้องเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ แต่เขากลับทำท่าทางแบบนั้น สายตาของผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมถึงกับเย็นชายิ่งกว่าเก่า พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่า แน่นอนว่าปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่หกนั้น แข็งแกร่งก็จริง แต่เจ้าคิดว่าจะสามารถต่อกรกับข้าได้ด้วยจุดนี้อย่างนั้นหรือ แถมยังกล้าเดินออกมาด้วยตัวเองอีก ไม่คิดว่ามันอวดดีเกิน เพี้ย เสียงตบอย่างดังถูกส่งออกมา ก่อนที่ร่างของผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมจะปลิวออกไปกระแทกกับหินก้อนใหญ่อีกครั้ง ร่างของหลินเทียนที่อยู่ตำแหน่งก่อนหน้านี้ ยังคงพุ่งออกไปทางอีกฝ่ายอีกครั้ง เร็ว เร็วมากๆ เขาเคลื่อนไหวตอนไหนกัน ข้ามองตามไม่ทันด้วยซ้ำ ณ นี่ หลายๆคนได้แต่นิ่งไป เจ้านิกายร้อยหลอมได้แต่สั่นละลิก ส่วนหลุยเหล่าเชียก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไป เพราะผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งอย่างผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์กลับถูกหลินเทียนตบอีกแล้ว บุ่ม พลังเทวะหนักหน่วงได้ระเบิดออกมาจากร่างของผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมที่กำลังร้องคำรามออกมาด้วยความโกรธพร้อมทั้งปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศในพริบตา ไอ้ระยำแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าใช้อะไรแต่เจ้าจะทำอะไรข้าได้บนนี้กัน ผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมได้ส่งเสียงคำรามออกมาก่อนหน้านี้เขาคิดเพียงแค่ว่าหลินเทียนนั้นใช้ลูกไม้บางอย่างโจมตีเข้าใส่เขาแต่เขาคิดว่าความแข็งแกร่งจริงๆของหลินเทียนไม่ได้มีมากขนาดนั้นเพราะต้องรู้ก่อนนะว่าไม่กี่เดือนก่อนนี้หลินเทียนเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้รอบรู้เท่านั้นแต่ภายในไม่กี่เดือนมานี้จะแข็งแกร่งเกินกว่าเขาไปได้ยังไงโดยเฉพาะหลังจากที่เขาตระหนักได้ถึงว่าอีกฝ่ายเป็นปรมาจารย์ด้านคายอาคมระดับที่หกแล้วมันก็ยิ่งสนับสนุนข้อสันนิษฐานของเขาเพราะเรื่องนี้มันจะดูไม่แปลกเท่าไหร่มันมีบันทึกเอาไว้ว่าปรมาจารย์ด้านคายอาคมระดับที่หกที่อยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้นั้นสามารถสังหารผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภาตอนปลายได้โดยวิธีการต่างๆนานามากมายหลินเทียนยังคงมองออกไปทางเขาด้วยสายตาที่เย็นเยือกดุจน้ำแข็งร่างของเขาได้จางหายไป ก่อนจะปรากฏตัวขึ้นข้างๆผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมในชั่วพริบตา นี่เจ้า เพียเสียงตบครั้งที่สามถูกส่งออกมาอย่างดังขณะที่ร่างของผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมได้ปลิวตกลงมาจากฟากฟ้าโดยทันทีร่างของผู้อาวุโสสูงสุดได้กระแทกลงกับพื้นจนเกิดเป็นหลุมลึกแต่หลินเทียนก็ยังคงเหาะอยู่กลางอากาศด้วยสายตาที่มองลงไปเสมือนดั่งราชาจากยุคอดีตกาล เหล่าผู้คนที่พากันเห็นภาพเหล่านี้ก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ยืนอยู่กลางอากาศได้นี่เขตแดนจักรพรรดินภาใบหน้าของผู้คนพากันเปลี่ยนสีไปในทันทีเพราะว่ามันเป็นระดับพลังของตัวตนระดับผู้อาวุโสของทั้งสี่นิกาย เขตแดนจักรพรรดินภางั้นหรือนี่มันเป็นเขตแดนจักรพรรดินภาจริงๆด้วย โดดเด่นเท่าๆกับศิษย์พี่ในอดีตเลยไม่สิโดดเด่นเสียยิ่งกว่าด้วยซ้ำนี่แหละคือผู้มีพรสวรรค์ของนิกายเรา เหล่าเจ้านิกายและผู้อาวุโสพากันส่งเสียงพร้อมๆกับหัวเราะออกมา เมื่อมองไปทางหลินเทียนระหว่างที่เขาเหาะอยู่กลางอากาศแล้วก็พลันนึกถึงภาพก่อนหน้านี้ที่หลินเทียนเหาะลงมาจากฟากฟ้าแต่ว่ามันเป็นเพราะความประหลาดใจและความกังวลรวมถึงความตกตะลึงจึงได้ทำให้พวกเขาไม่ทันตระหนักได้ถึงจุดนี้แต่เมื่อย้อนกลับไปแล้วก็ทำให้พวกเขาตื่นเต้นจนตัวสั่นโดยทันที อายุสิบเจ็ดปีเขตแดนจักรพรรดินภานี่มันเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับไหนกัน ไม่เป็นไปไม่ได้ สีหน้าของเจ้านิกายร้อยหลอมได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง มันผ่านไปนานเท่าไหร่กัน แต่หลินเทียนกลับตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดินภาจากเขตแดนผู้รอบรู้ได้ นี่มันเป็นความเร็วระดับไหนกัน หลุยเหลาเชื่อเองก็พันสั่นละลิกไปเช่นเดียวกัน กับผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภาที่มีอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปี แถมยังเป็นปรมาจารย์ด้านกายอาคมระดับที่หก นี่มันผู้มีพรสวรรค์ขนาดไหนกัน บุ่ม พลังเทวะได้สั่นไหวอย่างรุนแรง ขณะที่ผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมได้ลุกขึ้นมาด้วยสีหน้าที่ซีดราวกับกระดาษ เพราะความรู้สึกกลัวถึงขีดสุด ไอ้หลี่ยำ เจ้ามันอวดดีเกินไป เขาได้ส่งเสียงออกมาอย่างดัง เพราะหลินเทียนมันกล้าจะตบหน้าเขาติดติดกันสามครั้ง เสียงกระบี่คำรามอย่างดังถูกส่งออกมา ร่างของผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมได้เหาะขึ้นไปพร้อมๆกับปรากฏอาวุธนิรันดร์มากมาย ไม่เว้นแม้แต่อาวุธสมบัติระดับสูงกว่าสิบชิ้น ซึ่งให้ความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ทำให้ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยอาวุธกว่า เก้าสิบแปด ชิ้น ซึ่งส่งผลให้สีหน้าของผู้คนเปลี่ยนไปอีกครั้ง ท่านบรรพบุรุษที่ทิ้งทักษะนี้เอาไว้ สามารถควบคุมอาวุธได้มากที่สุด สี่สิบเก้า แต่ข้าที่ตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นไปแล้ว ดังนั้นจึงสามารถควบคุมอาวุธได้มากกว่า เก้าสิบแปด ชิ้น ผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ดุร้าย หลินเทียนยังคงเหาะอยู่กลางอากาศ ขณะที่เขาจ้องมองไปทางอีกฝ่าย ด้วยสีหน้าที่เย็นชาสุดๆ เสียงกระบี่คำรามอย่างดัง มันได้สั่นไหวและแผ่กลิ่นอายออกมารอบทิศทาง พร้อมๆกับปรากฏอาวุธกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก ชิ้น ลายล้อมรอบกายของเขาเอาไว้ อาวุธทั้งหมดส่งกลิ่นอายที่แข็งแกร่งกว่าของผู้อาวุโสสูงสุดนิกายร้อยหลอม ตั้งไม่รู้กี่เท่าตัว เหมือนดังการเปรียบเทียบสวรรค์และผืนโลกเลยก็ว่าได้ นี่มันอะไรกัน อาวุธสมบัติระดับสูงทั้งหมดงั้นหรือ ไม่ มีแม้กระทั่ง อาวุธที่แข็งแกร่งกว่าอาวุธสมบัติระดับสูงเสียอีก นี่มันอะไรกัน สีหน้าของผู้คนโดยรอบพากันเปลี่ยนไปอีกครั้ง เพราะมีหลายคนที่กำลังมองไปยังอาวุธนิรันดร์ด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่น เจ้านิกายร้อยหลอมได้แต่สั่นละลิก และยังคงจ้องมองไปยังอาวุธทั้งหมดที่หลินเทียนปล่อยออกมา เพราะมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าอาวุธของผู้อาวุโสสูงสุดนิกายของพวกเขามาก ละยำ เจ้าเป็นไปได้ยังไง มันเป็นครั้งแรกที่สีหน้าของผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายร้อยหลอมได้เปลี่ยนไปอย่างแท้จริง พร้อมทั้งอดส่งเสียงคำรามออกมาไม่ได้ เพราะเขาที่ตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้แล้ว จึงได้สามารถข้ามขีดจำกัด และสามารถควบคุมอาวุธได้กว่า เก้าสิบแปด ชิ้น ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองทรงภูมิ แต่ตอนนี้หลินเทียนกลับสามารถควบคุมอาวุธได้กว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก ชิ้น แถมยังเป็นอาวุธสมบัติระดับสูงทั้งหมด นี่มันจึงทำให้ความรู้สึกสูงส่งของเขาดิ่งลงจากสวงสวรรค์และพุ่งลงสู่นรกที่เย็นเฉียบในทันที